แต่ถ้าสมมุติว่ามีใครจะเริ่มต้นมาทำบัวเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้างฮะที่จะทำได้อย่างอาจารย์
คือคือคืออย่างที่ผมคุยกันอย่างอย่างที่ขึ้นนะหนึ่งก็หนึ่งใจรักเนี่ยนะครับ
จริงๆแล้วมันต้องต้องทำอะไรบ้าง ครับครับ
นะแต่ว่าก็เวลานี้มีให้ธุรกิจที่เขาทำบัวก็มีเยอะนะครับมีมีหลายเจ้าแล้วนะฮะแต่เขาทำเป็นธุรกิจนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
ก็เป็นเป็นแค่ว่าเป็นก็คงจะใจรักด้วยแล้วก็เป็นความต้องการทางธุรกิจเพราะว่า
ฮะ ครับ
ตอนหลังๆนี่คนมาปลูกบัวเยอะนะ
ความรู้ต้องไหมฮะ
ต้องสิครับความรู้นี่ต้องต้องเป็นหลักเพราะว่าถ้าไม่มีความรู้แล้วเนี่ยคุณก็เอาสิ่งที่ไม่ไม่รู้ไปบอกชาวบ้านไปขายให้ลูกค้าเขาสิ
จำเป็น ทีนี้อย่างคนที่ไม่รู้บัวมาก่อนเนี่ย
นะ ครับ
ศึกษายากไหมครับ ที่จะมีความรู้ที่จะมาทำบัว
ไม่ยากฮะไม่ยากเลยเพราะจริงๆนะมาที่นี่เนี่ยครึ่งวันก็รู้หมดแล้ว
ใช่ไหมครับ ครับ
เพราะนะผมคือเงี้ยผมรับผมมีผมมี
ครับ
list นะว่า จะ ปลูกบัวเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างผมยังมี
ครับ
list อยู่
ฮะฮะ
ทำ list อยู่เลยผมผมเรียนกับผมสอนหนังสือด้วย
ครับครับ
ผมสอนพวกนักเรียนด้วย
เอาเอาสั้นๆได้ไหมต้องรู้อะไรบ้าง
ก็หนึ่งนะต้องรู้จักพันธุ์
รู้จักพันธุ์ก่อน
รู้ป่ะป่ะรู้จักชนิดของบัวก่อน
ครับ
นะว่าบัวที่เราปลูกเป็นไม้ดอกประดับ
อ่าฮะ
หรือเป็นเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างมีกี่ชนิด
ครับ ครับ อ่าฮะ
พอจากรู้ชนิดแล้วเนี่ยนะทีนี้ก็เรื่องใหญ่ๆนะเรื่องหลักคือรู้ต้องรู้พันธุ์
อ่าฮะ
นะเพราะว่าพันธุ์เนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักพันธุ์เนี่ยเราจะบอกไม่ได้ว่าพันธุ์นี่มันต้องต้องการที่แคบ
ครับ
ที่กว้างน้ำลึกน้ำตื้นต่างๆเนี่ยคือถ้าว่ารู้พันธุ์แล้วมันจะบอกได้
อืมอืมอืม ครับ โอเคครับรู้ชนิดรู้พันธุ์
นะฮะ พันธุ์รู้พันธุ์นะครับแล้วก็ รู้จักรู้จักวิธีการขยายพันธุ์
อืม
นะครับเพราะว่า
ครับ
บัวส่วนใหญ่นี่จะเป็นพันธุ์ลูกผสมทั้งนั้น
ครับ
นะครับถ้าอาจารย์คือจะขยายแบบไม้ทั่วๆไปก็เอาเม็ดมาปลูกเพาะเลยเนี่ยมันไม่ยากแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนต้นพ่อต้นแม่
อืม อ่า
นะฮะมันจะกลายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรู้จักวิธีการขยายพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
ของแต่ละของบัวแต่ละชนิด
อืมฮึ
นะอย่างบัวหลวงเนี่ย บัวหลวงนี่ส่วนใหญ่จะไม่ผสมแต่ว่าถ้าขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ยังไง
อ่า
ปลูกด้วยอะไรก็ปลูกด้วยไหล
อ่า
นะฮะเขาเรียกเขาเรียกอะไรโซมหรือสโตลอนนะฮะปลูกได้ไหลถ้าเป็นบัว
ครับ
บัวฝรั่ง นะฮะบัวฝรั่งปลูกขยายพันธุ์ด้วยอะไรขยายพันธุ์ด้วยเง่า
อ๋อใช้เหง้ามันอ่า
ใช้เง่ามาใช้หน่อใช้เง่า
ครับ
นะครับถ้าเป็นบัวผันบัวเผือนหรือบัวสาย
ครับ
ถ้าปลูกในที่ในเหนือเหนือมันจะมันจะต่อขอกหัวผลิตหัวให้
อ่าฮะ
นะครับก็เอาหัวไปปลูกแต่ถ้าหากว่าปลูกทางใต้ลงมาอากาศร้อนมันไม่มันไม่สร้างหัวให้
อืม
ก็ต้องรอจนกระทั่งต้นแม่มันแตกแตกหน่อต้นเล็กๆออกมาข้างๆแล้วก็แยกออกมา
เออแยกออกมาเราก็ไปแยกเลย อ่าฮะ
ถึงจะได้พันธุ์ที่เหมือนต้นพ่อต้นแม่ไป
ครับ
นะครับ
ครับ
จงกลนี ขยายพันธุ์จากแล้วด้วยหัว
ด้วยหัว
จะมีหัวเล็กๆฝังอยู่โคนต้นก็เอาหัวเนี่ยมามาปลูกนะครับ
อืมครับ เราแยกหัวตรงนั้นออกมา
ว่าป่ามัน
ไม่ต้องแยกมัน
จงกลนีจงกลนีไม่เหมือนชาวบ้านครับจงกลนีเนี่ย หัวเขาจะฝังอยู่ในในเง่า
อ่าฮะ
ไฟฝัง
ครับ
จริงๆแล้วคนไม่รู้อ่ะนะฮะผมผมเพิ่งผมเองก็เพิ่งมาเจอผมเจอโดยฟลุก
อ่า ครับ
ก็เนี่ยมันลื้อลื้อปลูกเรื่องแรงต่างเนี่ยพอลื้อขึ้นมาไปมันมีอะไรติดมือมาว่ะ
ฮะ
คลำอ้าวมันกลายเป็นหัวเล็กๆขนาดปลายนิ้วก้อยเนี่ยครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็ลองเขี่ยดูอ๋อมันฝังอยู่ในในในลำต้นของลำต้นของชนกรณีเนี่ยเง่าเนี่ยนะฮะ
อ๋อในต้นใหญ่ครับอา ครับ ครับ
เนี่ยนะครับชนกรณีก็ขยายพันธุ์ด้วยด้วยหัวเล็กๆนะเขาเรียก
แล้วเยอะไหมครับหัวที่อยู่ตามต้น
ความ ก็มัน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 ไม่มากต้นหนึ่งมีไม่มากแต่ว่ามันมันให้บ่อย
ครับ
นะฮะ
ครับโอเค
แล้วก็บัวกระด้งก็ขยายพันธุ์ด้วยเม็ดลูกเดียว
อืม
ด้วยเม็ดลูกเดียวเพราะว่าแต่เดิมผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ผมก็นึกว่าบัวกระด้งเนี่ยจะเหมือนบัวผันบัวเผื่อนบัวหลวงขยายโดยหน่อโดยเง่าไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ อ๋อ
บัวกระด้งนี่อาจารย์เห็นมีต้นเดียวเท่านั้นต้นเดียวโดดๆ
เออเราใช้เม็ดมา
ใช้เม็ดเอาเม็ดไปเพาะ
ครับ
นะแล้วก็เพาะจนกระทั่งแยกเป็นต้นอย่างที่อาจารย์เห็นนั่นนะครับ
อะฮะ ครับครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ขยายพันธุ์
เพราะนั้นเนี่ย ต้องรู้ขยายพันธุ์ยังไง
ครับ
นะเราถึง
ครับจากนั้นล่ะครับ
ป่าฮะเราเรารู้เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวข้องกับการปลูกด้วยอีกอย่างก็การเจริญเติบโตของมัน
อา
นะฮะอย่างบัวหลวงมันโตทางนอน
อะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บัวหลวงบัวฝรั่งโตทางนอนจะปลูกเลยก็ต้องปลูกภาชนะหน้ากว้าง
กว้างอืม
ใช่ให้มันมีที่สำหรับให้มันวิ่งมันเดินใช่ไหมฮะ
เลย ครับ ครับ
ถ้าเป็นบัวผันบัวเผื่อนบัวสาย
ขึ้น
ฮะฮะบัวผันบัวผันเผื่อนบัวสายมันขึ้นอย่างนี้
อา
ก็ปลูกภาชนะแคบได้แต่ให้มันก้นลึกหน่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะมันมันเกี่ยวข้องกับที่มันมันเชื่อมมาอยู่เนี่ยนะครับ
อะฮะ ครับ ครับครับ
ทีนี้หลังจากนั้นนี่ก็ก็วิธีการดูแลรักษาอย่างที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะก็เทคนิคนะทริคมันดูแลรักษามันก็ง่ายๆคือ
วิธีการดูครับๆคือไม่ยากอะไร
หลักใหญ่คืออย่าให้น้ำสกปรก
อ่าเรื่องความสะอาดของน้ำ
เท่านั้นเองนะฮะถ้าน้ำ
ใช่ไหมครับ
อะไรที่มันเหตุทำน้ำสกปรก
ต้อง
แก้
อะฮะ
หรือกันส่วนใหญ่จะเป็นการกัน
ครับ ครับ
ก็คือเนี่ยเด็ดใบดอกเป็นใบแก่ทิ้งดอกโรยทิ้งก่อนที่มันจะเน่าเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ ครับ
นะครับ
ใช้ทุนเยอะไหมครับ
ทุนมันพัดถ้าปลูกเป็นแบบภาชนะปลูก
ถ้าถ้าสมมุติจะปลูกเพื่อมาเป็นอาชีพ
อาชีพก็
ปลูกขาย
มันมันแล้วแต่ที่อาชีพคือว่าถ้าเป็นอาชีพขยายพันธุ์เนี่ยนะฮะก็ ที่เขาทำอยู่เวลานี้มีนะฮะคือเขาเขาเขามีพันธุ์แล้วก็เขาปลูกลงในท้องนาเลย
ครับ อ๋อใช้ท้องนา
ท้องนาเลยแล้วปลูกเต็มเลยฮะปลูกเป็นเป็นงานงานเลยแล้วพันธุ์นี้ก็หนึ่งพันหนึ่งพันเนี่ยแล้วก็เอาต้นพันธุ์มาขาย
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะฮะอันนี้ก็คงไม่ลงทุนไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นทุนก็ไม่มากเท่าไร
ลงทุนคงไม่มากครับ ไม่มากครับแต่ก็ไปมากต่อไอ้ต้นพันธุ์แต่ต้นพันธุ์ที่เขาเอาไป สองสามต้นแต่บอกเขาปลูกสักใช้เวลานิดหนึ่งก็ปีสองปีเขาก็ได้เยอะแล้ว
อือฮึ ครับ
ครับ
ครับ